ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออุ้มนะคะ ซึ่งคือวันนี้อุ้มจะมาเอ่อรีวิวพวก เอ่อ พวกสกินแคร์ที่ว่าอุ้มใช้แล้วมันใช้แล้วหมดแล้ว แล้วมันก็ได้ผลดี แล้วอุ้มก็ใช้มันมาตลอดนะคะ ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ จากหลายแบรนด์ ซึ่งส่วนมากมันจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างเงี้ยค่ะ บำรุงผิวแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีผิวแตกลายที่บริเวณ เอ่อ สะโพก หรือว่าตรงก้นนะคะ ที่แบบแตกลายไม่เนียน ลูบแล้วมันจะเป็นแบบสากๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องติดตาม ต้องลองฟังดูนะคะว่าแบบใช้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไร เพราะมันได้ผลจริงๆสำหรับตัวอุ้มนะคะ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ เอาเป็นออยก่อนนะคะ เอ่อ อันไหนดีอะ ออย เริ่มแรกก็คืออันนี้เป็นออยของ Palmer นะคะ จะเป็นแบบ Rose Hip Oil นะคะ อันนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะ อุ้มใช้หมดมาหลาย หมดมาหลายขวดแล้ว คือน่าจะแบบเป็นสิบขวดแล้ว แต่ว่าคืออุ้มไม่ได้เก็บขวดเอาไว้นะคะ คือใช้เยอะมาก แล้วมันใช้ยังไงก็คือมันเป็นออยใช้ทา คืออุ้มอาจจะใช้ทาหลังจากอาบน้ำนะคะ มันช่วยลด เอ่อ รอยแผลเป็น แล้วก็พวก เอ่อ stretch mark อะค่ะ ไอพวกรอยแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป้องกันทำให้ เอ่อ เหมาะสำหรับผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับผิวแห้ง แล้วก็ เอ่อ ทำให้ผิวแบบมันนุ่ม แล้วก็ประมาณนี้ <laughs> ค่ะ ก็หลังจากที่อุ้มใช้แล้วหลายขวดก็คือตอนแรก เอ่อ ช่วงแรกอุ้มจะเอาไปทาก้นก่อนนะคะ ทาตรงก้นตรงสะโพก แล้วคือพอพะ คืออุ้มทาไปประมาณครึ่งขวดอะ มันก็คือเริ่มเห็นผลได้ว่าผิวแบบมันเนียน แล้วมันก็ผิวมันเนียนขึ้น แล้วก็พอลูบแล้วมันก็จะนุ่มมากๆเลยค่ะ อีกหมดออย หมดออย เอ่อ ออยก็มีตัวนี้ค่ะ ของคาแรงนะคะ ตัวนี้ มันเป็นตัว Tonic Treatment Oil นะคะ ซึ่งหลังจากที่อุ้มได้ใช้สองขวดเล็กขนาดทดลองที่เขาแถมมาให้แล้วเนี่ย ซึ่งมันเห็นผลนะคะ เห็นผลมาก อุ้มไม่ได้เอาตรง อุ้มไม่ได้เอาทาตรง ตรงก้นตรงสะโพกนะคะ แต่อุ้มเอาทาตรงขา ขาข้างล่างเขาเรียกขาอะไร ตรงนี้ขาอ่อน หน้าแข้งปะ หน้าแข้งตรงข้างหลังอะค่ะ เออ แล้ว ผิวอุ้มตรงนั้นอะตรงขาตรงหน้าแข้งอุ้มตรงนั้นอะมันแตก เนื่องจากอุ้มอะเคยลดน้ำหนักแล้วมันแบบมันลดลงอย่างรวดเร็วอะค่ะ มันก็ทำให้ผิวแตก อุ้มก็เลยลองใช้ตัวนี้ทาดู ประมาณขึ้นขวดที่สอง ขวดเล็กนะคะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วคือเห็นได้ชัดว่าคือแบบ มันมันไม่ได้หายเลย แต่คือมันมันดีขึ้นมากอะแล้วมันก็จะเป็น ที่ว่ามันจะเป็นแบบรอยแตกเล็กๆคือรอยแตกอะมันจะเป็นแบบรอยแตกขาวกับรอยแตกที่ยังไม่ขาวแต่เป็นแบบเล็กๆอะค่ะไอ้ที่เป็นแบบเล็กๆอะคือแบบมันดีขึ้น แต่ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นแบบขาวๆคือมันแตกมานานแล้วใช่ไหม มันก็ไม่ได้หายมันก็ยังมีสีขาวอยู่ แต่พอลูบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันแบบมันเนียนขึ้นอะเอออุ้มก็เลยตัดสินใจซื้อขวดใหญ่มา อีกอันนึงที่อุ้มอยากจะแนะนำมากๆที่แบบว่าต้องมีเลยจริงๆก็คือตัวนี้ เป็น เอ่อเซรั่มทาผิวนะคะ Body Serum Renew Plus Body Serum A Defying Concentrate ของคาแรงนะคะ ตัวนี้ ติ๊งตัวนี้นะคะ อุ้มใช้มาเยอะมาก สอง ใช้มาประมาณห้าได้มั้ง อีกอันนึงเอาไว้ที่ไทย ใช้ไปหมด หมดแล้ว อันนี้ แล้วก็อันนี้ที่กำลังใช้อยู่ แล้วก็อันนี้ที่ซื้อมาตุนเพิ่ม ตัวนี้มันดีมากๆ ดียังไง มันเป็นเซรั่มทาผิวใช่ไหม มันจะเป็นประมาณนี้ โอ้ บีบเยอะเกิน แบบนี้นะคะ นี่ เซรั่ม อย่าโฟกัสที่หน้า โฟกัสที่นี่ นี่ คือมันก็หอมด้วยนะ หอมมากๆ คือจะบอกว่ามันยังไงดี อุ้มอะเอาวันเนี้ยทาที่แขน ทาแขนตรงนี้ แค่ตรงนี้นะคะ คือด้วยความที่ว่ามัน มันปริมาณน้อยอะ แค่ สองร้อยมิลลิลิตร เอง แล้วมันก็แพง ที่ไทยน่าจะ สามพัน กว่าบาทมั้ง ไม่แน่ใจประมาณนี้ ซึ่งราคามันก็เอาเรื่องอยู่ อุ้มก็เลยพยายามใช้ให้แบบน้อยที่สุด ใช้แค่ตรงแขนตรงนี้ แขนนุ่มมากจริง แล้วก็อุ้มเอาใช้ตรงที่ก้นแล้วก็ที่ขาหนีบ ที่ก้นและขาหนีบ ขาหนีบ เออ ที่ขาหนีบนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าแต่ก่อนอะขาหนีบอุ้มอะกับที่ก้นอะพอลูบอะแล้วมันจะแบบสากมาก แล้วมันก็จะแบบ แล้วตรงขาหนีบอะมันจะแบบ ยังไงลูบแล้วมันไม่เรียบอะเออ แล้วก้นมันก็จะแบบ ยังไงไม่รู้อะมัน รู้สึกไม่โอเคอะ เออ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ทา ไม่กี่วันเองนะ เห็นผลเลยว่าก้นอะเนียนขึ้น ลูบแล้วแบบนุ่มดีมากๆ แล้วแบบมีความสุขมากเลย แล้วแฟนก็ทักด้วยนะคะว่าแบบ เออ ก้นมัน มัน มัน มันแบบ ลูบแล้วมันแบบ มันเป็นดีมากๆเลย มันนุ่มมากๆเลย แนะนำตัวนี้จริงๆค่ะ แนะนำว่าควรซื้อ แล้วก็ใช้อย่างประหยัดเพราะมันแพงจริงๆ หอม หอมจริงๆ ช่วยเรื่องรอยแตก ในความคิดของอุ้มนะ ก็คือ สองตัวนี้ เอาไงดีเอิม สองตัวนี้ ชิง มันดู ว่าเหมือนมันเหมือนกันเลยเนาะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกัน เล่าก่อนว่า เริ่มแรกอะอุ้มใช้ อุ้มใช้ตัวนี้ ตัวนี้ใช้มาสองกระปุกแล้ว ตัวนี้ อันนี้อุ้มก็ซื้อมา ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาตุน เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ซึ่งตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไร ก็คือมันเป็น Extra Firming Body Cream นะคะ เออ อุ้มอะเคยถามพี่พนักงาน ว่า ตัวฝาขาว กับตัวฝาแดงเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะว่าดู แล้วเนี่ยมันคล้ายๆกันเลย แต่ว่าพูดตัวฝาขาวก่อน ตัวเนี้ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นดีมากๆ แกะก่อน กลิ่นดีมากๆ ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวขอนึกก่อน มันช่วย อ๋อ มันช่วยเรื่อง firm ทำให้ผิวมัน firm ขึ้น ผิวมันกระชับ เดี๋ยวลองเปิดดู เอ่อ เนื้อครีมมันจะแบบ เข้มข้นมาก ประมาณ นี่คือเนื้อครีมอะ เออ เห็นไหม แสงจ้าจัง ประมาณนี้นะคะ นี่ คือมันจะแบบ เนื้อครีมค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เหลวอ่ะ อืม แล้วคือก้นกระชับจริง จริง คืออุ้มกินเยอะ อุ้มไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย แต่คือก้นมันก็ไม่ได้กระชับจนถึงขั้นแบบ กระชับอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่มันก็คือ แต่มันรู้สึกได้ว่ามันกระชับ ทั้งๆที่อุ้มไม่ออกกำลังกายแล้วก็ เอ่อ กินเยอะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฝาแดง ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเน้นๆมันจะช่วยเรื่อง พวก เซลลูไลท์ อืม เนื้อครีมมันจะเหลวกว่า อุ้มก็ใช้ไปเกือบหมดกระปุกแล้วแหละ ยังไม่หมดแต่ก็จะหมดแล้ว เนื้อครีมมันจะเหลวกว่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็ดังมากเหมือนกันที่ไทย เป็นตัว Body Fit นะคะ รู้สึกว่าที่ไทยมันใช้ชื่อ Body ที่ไทยใช้ชื่อ Body Fit ที่อังกฤษใช้ชื่อ Body Shape ไหมไม่รู้ จำไม่ได้ คือ ตอนแรกอุ้มใช้อันเล็กเนี่ยสองขวด สองร้อยมิลลิลิตร มันจะมีขนาดเล็กด้วยนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ อุ้มก็เลยซื้อ แล้วมันก็เออมันดี อุ้มก็เลยใช้ ซื้อ สี่ร้อยมิลลิลิตร ขวดใหญ่มา แต่รู้สึกว่าที่ไทยอ่ะ ในเว็บมันจะไม่มี สี่ร้อย ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอุ้มซื้อที่ King Power ราคาถูกกว่า แล้วก็ใช้ ใช้ตรงขาอ่อน เขาเรียกขาอ่อนใช่ไหมคะ ข้างล่างก้นนะคะ พอก้นแล้วก็เป็นขา ขาอ่อน เออ นั่นแหละ เพราะมันจะมีเซลลูไลท์เยอะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ ก็คือช่วยเรื่อง แอนตี้เซลลูไลท์ แล้วก็ทำให้ firm ทำให้แบบ มันดู smooth เออ ประมาณนั้นน่ะ มันก็ใช้ คือตัวเนี้ย มันจะร้อนๆ พอทาเสร็จมันจะร้อนๆนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย แค่ครีม แค่อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบเห็นผลหรอ คือ อุ้มคิดว่ามันเห็นผลนะ ถ้าเรายิ่งออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารไปด้วยเนี่ย เห็นผลแน่นอน เห็นผลเร็วขึ้น อืม อุ้มใช้ก็ เซลลูไลท์ไม่ได้เพิ่มขึ้น ดีขึ้นนิดนึง เพราะอุ้มไม่ได้ออกกำลังกาย ที่อุ้มบอกแล้วอุ้มก็ไม่ได้คุมอาหารด้วย อืม ต่อไปผลิตภัณฑ์เป็นพวก พวกครีมโลชั่นกันบ้างนะคะ แนะนำเลย ตัวนี้อุ้มใช้เยอะมากๆ เอาอะไรเดี๋ยว อันนี้ของ L'Occitane นะคะ เป็น เป็น โลชั่นทาผิวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ใช้เยอะมากจริง ซื้อมาเยอะมากจริง แล้วก็ มีแบบกระปุกเล็กไว้แบบเวลาไปเที่ยว อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วต้องซื้อเพิ่ม คือให้ดูเนื้อครีมหอมมากด้วย เนื้อครีมมันจะเป็นแบบ เข้มข้นมาก อันนี้ อย่าโฟกัสที่หน้าสิ โฟกัสที่ครีม นี่ เห็นไหมอ่ะ นี่ เข้มข้นมาก อุ้มจะเอาไว้ทา ตรงที่ขา เพราะว่า ขาอุ้มอ่ะ มัน มันแห้ง มันแห้งมาก อยู่ไทยมันก็แห้ง คือพวกเจอเจน พวกอะไรเงี้ยก็เอาไม่อยู่ แต่ว่าอันเนี้ยเอาอยู่ คือปกติอะอุ้มใช้ตัวอื่นอะ มันจะใช้พวกแบบ ผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นอื่นอะ ขนคุดอุ้มจะขึ้น สิว สิวขนคุดจะขึ้น แต่ตัวนี้ไม่ขึ้น อืม ดีมากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวโลชั่น อุ้มเอาไว้ คือ มันคือลายเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยเข้มข้นกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ Ultra Rich Body Cream อันนี้เข้มข้นกว่า อันนี้จะแบบ เหลวกว่า อันนี้เป็นแค่ อันนี้เป็นโลชั่น อันนี้เป็น ครีม Body Cream Body Lotion เออ อุ้มจะเอาไว้ทาตรงแขน เพราะว่าอุ้ม แขนเนี่ยมันไม่ได้แห้งมาก ก็คืออันเนี้ยกลิ่นอะไรเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามัน นี่ ให้ดูว่ามันดีจริงๆ อุ้ม ซื้อมาเยอะมาก ซื้อมาตุนด้วย อันไหนตุน อันไหนใช้ อ๋อ อันนี้ใช้ อันนี้หมดแล้ว อันนี้ตุน อันนี้ใช้อยู่ นี่ เหมือนมันจะแบบ นี่ เนื้อครีมมันจะเบาบางกว่า เอ้ย เนื้อโลชั่น อันนี้มันจะเบาบางกว่าเนื้อครีมเมื่อกี้นะคะ หอม ทาผิว คือ พูดว่าไงเดีย คือ ผิวอุ้มโดยธรรมชาติอะ มัน มันก็ไม่ได้เนียนแบบ ที่ทุกคนจะเห็นว่า เฮ้ย ปุ๊บ อุ้ย แล้วเนียนเยอะมาก เพราะมันก็มีขน แล้วอุ้มก็เป็นคนผิวคล้ำ ซึ่ง ถ้าจะให้เนียนแบบ ว้าวอย่างนี้มันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่มันก็เนียน คือลูบแล้วมันเนียนอะคือถ้ามองอย่างเงี้ย มองแล้วอาจจะดูไม่เนียน แต่ถ้าลูบแบบมันเนียนจริงๆ L'occitane ตัวหนึ่งไหนก็พูดแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันก็ดี ตัว Milk Concentrate อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก มันเป็น Firming and Smoothing Milk Concentrate นะคะ ของ L'Occitane เหมือนกัน มันจะเป็นตัวอัลมอนด์ ก็ตัวนี้ถามว่าดีไหมก็ดีค่ะ สำหรับคนที่ผิวไม่ได้แห้งมาก ถือว่าดี เพราะว่า เพราะว่าสำหรับอุ้มมันไม่ได้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นมาก เพราะอุ้มคนผิวแห้งมากไง ก็ทาได้เรื่อยๆนะคะ แต่เกิดคนที่ผิวแบบแห้งมากๆ ตัวนี้เอาไม่อยู่ อืม ก็หมดแล้วเนาะ แบตก็จะหมดแล้วด้วย ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องแบบขอโทษจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าอุ้มควรปรับปรุงอะไร เพราะว่า ตื่นเต้นด้วยแล้วก็เป็นคนพูดไม่เก่งด้วยนะคะ ก็ไงขอจบ เอ่อวิดีโอคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วแล้วคลิปหน้าอุ้มจะมาทำอะไร มาพูดอะไรกับเพื่อนๆต่อก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ